ถ้ามีคนมาเกาะแกะแฟนมึงอะมึงรู้สึกไง
อืม
มึงหึงไหม
ไม่ไหว
หึงไหม
มีบ้าง
สมมติมีคนมากอดแฟนเฟยอะ
เออ
ทำไง
โกรธ
แล้วถ้ามีคนมากอดไอ้เฟยอะมึงรู้สึกไง
ห่วงนะ
เออ ห่วงทำไม คุณนึกว่าหึง คุณนึกว่าหึง
เอายังอะ
และนี่คือคำต้องห้ามกับการเฟย
ชอบว่ะอยู่ๆเข้าอยู่ๆเข้าอย่างนี้ได้ทันทีเลยชอบมากเลย
ทำไมอ่ะ
พอพอตะกี้มัน dead air แล้วก็เลยเออเข้าเลยดีกว่า
เขาไม่มีนับเลยนะไม่มีนับเข้านับถอยหลังไม่มีเลย
คือมันเป็นความมือเป็นมืออาชีพไงวงการนักแสดงวงการหนังอะไรเงี้ยจะไม่เข้าใจพวกเรา
เข้าใจได้ อ่า
รู้สึกแปลกเนาะ
อืม
เอางี้วันนี้ถามจริงอะเกรงเปล่า
ไม่ค่อยนะวันนี้เบอร์เบอร์
เบอเบอ
เบอ
เหมือนแบบ
เบอเบอเบลอ
เบอร์เบลอ
เบลอเบลอ
เบลอเบลอเบลอบวกปั้มปั้มเป๋อเป๋อ
อารมณ์ประมาณ
ใช่
อันนี้เป็นข้ออ้างเหรอยังไม่แข่งเลยอย่าอ้างได้ปะ
นั้น ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยเรามากดดันคนอื่นไม่ได้หรอก
ไม่ชอบเลยอ่ะคือมาใส่ให้เต็มจัดให้หนัก
ผมจะพูดให้เยอะเลย
นี่คำแรกของมึงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
คำว่าผม
เดี๋ยวให้การเฟยพูดถึงช่องตัวเองก่อนดีกว่า
เออจริงๆเป็นช่องที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์พวกเฟยสองคนแล้วก็กลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบช่องมันเริ่มต้นด้วยการที่เฟยกับการเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันชอบปาร์ตี้ชอบไปเที่ยวชอบอะไรพวกเนี้ยเราเคยทำตอนคลิปแรกที่ถ่ายออกมามันคือคลิปเล่นๆไปเที่ยวเกาะมันนอกกันอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
ใช่
แล้วคนมันชอบช่องผมอีกอันหนึ่งที่ทำก็คือเหมือนแบบเป็นช่องที่ให้คำแนะนำคนพี่ให้คนโทรเข้ามาเรื่อง
เรื่อง
อ๋ออันนี้เคยดูที่แบบนั่งกันอยู่สองคนแล้วก็
ความรัก
ใช่ใช่
ให้โทรเข้ามาแล้วก็ให้
เออใช่ใช่
ใช่
ปรึกษา
ให้คำปรึกษาแบบเหมือนเพื่อนให้คำปรึกษาเพื่อน
ใช่
ความรู้สึกล้วน
ไม่เชิงสอนแต่ว่าแลก
เป็นด่าเป็นด่า
เป็นด่า
ชาวเน็ตชอบให้พวกผมด่ามากไม่รู้เป็นอะไร
จริงปะ
ใช่
เอ๊ะทำไมเวลากูด่าชาวเน็ตกูเละเลยวะ <laughs> โอเคก็นี่คือช่องหามๆเนาะ
ไม่เออมันคือไลฟ์สไตล์แหละพี่มันคือช่องไลฟ์สไตล์
มีความห่ามเหมือนกันนะ
ใช่ช่องไลฟ์สไตล์
ห้ามห้ามห้ามผู้ชายมากๆอ่ะ
ออกไปถ่ายข้างนอกเยอะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่เนี่ยไม่ไม่ค่อยโดนแดดแต่พี่อยู่ในห้องแอร์เยอะมันทำให้
ผิวแห้ง
รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง
ถูกไหม ต้องเจอทั้งฝุ่นนะครับเจอทั้งแดดแล้วก็อากาศแปรปรวนบ่อยๆครับผิวเรานะครับต้องเจอทั้งฝุ่นควันมลพิษแสงแดดอีกทั้งลมหนาวเย็นจากแอร์ในออฟฟิศนะครับเกราะป้องกันของผิวเราก็จะยิ่งมีแต่อ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับนำมาซึ่งอาการผิวแห้งคันแบบต่างๆครับ
ดังนั้นนะครับเรามาเสริมปราการผิวแข็งแรงกันนะครับชุ่มชื้นยาวนานด้วยเซราวี Moisturizing Lotion ครีมบำรุงผิวที่เสริมความแข็งแกร่งให้ผิวด้วยส่วนผสมที่มอบความชุ่มชื้น
ด้วยส่วนผสมอย่างสารเซรามายจากพืชธรรมชาติ สาม ชนิดนะครับช่วยให้ผิวแข็งแรงสารไฮยาลูโรนิกช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและเทคโนโลยี เอ็ม วี อี เอกสิทธิ์เฉพาะของเซราวีให้ครีมซึมลงผิวล้ำลึกและยาวนานตลอดวันครับ
เนื้อครีมไม่เหนียวเนอะหนะครับทาแล้วสบายเหมาะกับทุกสภาพผิว
โอ้โห
ใช้ได้กับทั้งผิวบอบบางระคายเคืองง่ายเพราะปราศจากน้ำหอมนะครับและไม่ทำให้ผิวอุดตันนี่ดีครับแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ซึมเข้าไปแล้ว
พร้อมจะแพ้หรือยังครับ
ผมซ้อมมาอย่างดี
มึงซ้อมไงวะ
ดูเวลาที่พี่เหว่งพลาด
ศึกษาผิดคนแล้ว
ไปเล่นกันเลยครับ หนึ่งสองสามรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ฮึบ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
โอเคไหม
ไปเอออ่ะอ่ะอ่ะเชิญครับ
อ้าว
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมพี่
รักในการชิมก๋วยเตี๋ยวมากครับ
ผมชอบกินเส้นหมี่ใหญ่เย็นโฟ
ผมชอบกินทุกเส้น
ไอการมึงถามกูบ้างสิ
พี่ชอบเที่ยวแถวไหน
เที่ยวทุกคน
แล้ววัยรุ่นเขาไปไหนกัน
อย่างผมเหรอ อาร์ ซี เอ
อุ้ย
เติร์ด
ครับ
อากาศแห้งเราต้องทากันเสียหรือทา ยู วี
กันแดดพี่เหว่งอธิบายเฟยสามคำ
หนวด บนล่าง
พี่เหว่ง
ว่าไง
แล้วเฟยเท่ไหม
พูดดิพี่กลัวเหรอ
ขณะที่สาวๆทุกคนเนี่ยเวลามึงเดินผ่านเขายังต้องเหลียวมอง
แล้วเท่ไหม
สุดยอด
เท่ไหม ให้ผมพูดแล้วคำนี้
ถ้ากูจะให้คะแนนนะกูให้มันดีกว่า
อ่ะ
เท่หรือเปล่า
มึงถามคำถามนี้มา
ผมเท่ไหม
เท่ ตายเหรอ เห็นไหมไม่ใช่หลอกกูไม่ได้หรอกนี่ยังไม่มีใครหลอกกูได้นอกจากกูเอง
แล้วพี่เหว่ง
ทำไม
น่ารักไหม
สุดยอดผิวนี่เป็นไง
ชุ่มชื่น
เย็นไหมเย็นไหมซึมไหม
ซึม
เหมาะกับทุกคนไหม
เหมาะ
กับใคร
คนแบบพี่
เป็นยังไงวะคนแบบกูอะ
คนแบบพี่เป็นยังไง
คนแบบเออคนแบบพี่เป็นยังไง
ชุ่มชื้น
พี่เป็นคนชุ่มชื้นเหรอ
เป็นคนใจเย็นไง
เหรอ
พี่อ่ะเป็นคนชอบทาสีด้วยเซราวี
ทาสี
ไอ้หนวดโดนไอ้หนวด ไอ้หนวดโดนแล้วเว้ย
เราก็มีเหมือนกันนวด
ของกูหนวดงอกอ่ะ
แล้วมันมีหนวดมันหล่อไหม
คำนี้เขาว่าหล่อไม่เอกเหรออ๋อ จิ๊กกี้ใช่ไหม
แล้วจริงอ่ะลองดูลองต้องลองต้อง test ต้อง test แล้วอ่ะ
ไม่ไม่ลองไม่ลองไม่เอาไม่เอาไม่
test test คำนี้น่ารักไหม
ชัวร์ ชัวร์ น่ารัก
โอเคก็ถือว่า test ไม่มีอะไร
ขอบคุณนะครับ
พี่นี่เก่าจริง
ไอการมึงไปมึงไปผับ อาร์ ซี เอ แล้วมีคนนึงอ่ะเอามีดจิ้มขามึงมึงคิดว่าทุกคนช่วยมึงไหม
เฟยช่วยผม
รอรอ
แห้งแห้ง
คุยอย่างเงี้ยไม่คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกันเนาะ
อะไรอ่ะช่วยเหรอ
ไม่ยากว่ะ
โอเคเอาจริงแล้วนะ
สองแต้มนะสาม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  จริงๆอ่ะเวลาพวกกูชนะเยอะอ่ะคนดูเขาชินแล้วจริงๆอยากให้
คุยเรื่องความรัก
อะไรกูกำลังเกริ่นอยู่เลย
คุยเรื่องความรักเอาไหม
ไม่เอา
การที่เราจะแสดงความรักอ่ะต้องทำยังไงบ้างเริ่มจากพี่เหว่ง
จูบ
พูดอ่าตาการ
หอมแก้ม
เออ
ตาเติ๊ด
กอด
อืม
เวลาพี่รักใครสักคนเนี่ยพี่ทำยังไง
อืม พี่เหรอหึงหวงถ้ามีคนมาเกาะแกะแฟนมึงอะมึงรู้สึกไงมึงหึงไหม
ไม่ไหว
หึงไหม
มีบ้าง
สมมติมีคนมากอดแฟนเฟยอ่ะ
เออ
ทำไง
โกรธ
แล้วถ้ามีคนมากอดไอ้เฟยอะมึงรู้สึกไง
ห่วงนะ
เออ ห่วงทำไม คุณนึกว่าหึง คุณนึกว่าหึง เพื่อนมึงเพื่อนมึงฆ่ามึงเพื่อนมึงฆ่ามึงไอ้เหี้ยนึกว่าหึงตอนแรกอ่ะ
เสียเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการ
ครับผม
ถ้ามีคนมาแตะที่บ่าของแฟนมึงเนี่ยมึงยอมไหม
ผมกอดเลย
ทำไมไปง่ายๆอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมันไปได้ยังไงวะ ทำไมมันถึงไปคำนี้ได้วะ
มันอยาก <laughs> มันมีเทคนิคใหม่ของมันที่มันจะตาย
คือหมายถึงว่า
ไอ้สัตว์เอ้ย
พยายามฉีกพยายามฉีกพี่ก็ต้อง
ฉีกใช่
ฉีกเข้าตัวเอง
เล่นอีก เฮ้ยอยากขอขอดูว่าพี่แข่งกันสองคนนะ
ไม่รู้กูถามไปอย่างนั้นแหละ
พี่เหว่ง
ว่าไงครับ
เมืองไทยอ่ะอากาศอบอ้าวนะผิวแห้ง
ก็ทาเซราวีดีวะ
แล้วถ้าไปเมืองนอกอ่ะอากาศมันเป็นไง
มันทาไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
มันเย็น
น้ำแข็งเนี่ย
ว่าไง
เอามาทาผิวได้ไหมผิวจะชุ่มชื้นไหม
ทาน้ำแข็งอะเหรอเอาทาที่หลังยิ่งดีเคยดูเรื่องนี้ไหมจันดารา
อืม ทำไมอ่ะ เคย
ใครทาใคร
จำชื่อไม่ได้
มาริโอทาเมา
อะไรวะ
หนาว
เฮ้ย เฮ้ยรู้ได้ไงหนาวโกงก็เปล่า
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
โกงไม่เป็นครับโกงไม่เป็นครับเมื่อกี้ไงบอกว่าไปต่างประเทศหนาวเหนียวอะไรเย็นพวกนั้นน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยพี่เหว่งนับนับบ้าคะแนนบ้าคะแนน
หนึ่งสองสาม สี่
นับอีกแล้ว
ห้าหก เฟย
ว่า
ตอนเล่นโฟคิงยากบอกวะ
ก็ไม่ยาก
อืม
พี่เล่นละครได้ไหม
ช่ำชองพี่เนี่ยฝึกมาที่สถาบันของเอ่อครูไก่
ใครนะ
ใคร ครูไก่ช่องบางละมาสอนมา
พี่เหว่ง
ว่าไง
ช่วงนี้ชอบร้องเพลงเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเพลง
อืม
ชอบดมไปเลยรู้ช่วงนี้ชอบดม
เฟย
ครับ
ระหว่างเพื่อนรักกับแฟนตกน้ำ
มึงดมใครก่อน
เฟยช่วยใครก่อนระหว่างแฟนกับเพื่อน
เพื่อน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
คิ้วกระตุกคิ้วกระตุกนะ
รักกว่า
กล้องซูมหานะคิ้วกระตุกนะ
แปลกๆเมื่อกี้เมื่อกี้คิดเยอะเลย
กดปังปังปัง
อย่าไปกลัวเราเป็นนักเลงอย่าไปกลัว
อ่าแล้วสมมติว่ากูไอ้ท็อปจมน้ำมึงช่วยใครก่อน
ถ่ายคลิปก่อน
โอ๊ยเฟยโอ๊ยไปอีกแล้ว
อะไรวะ
ไอ้กายแม่งชอบฆ่ามึงอะเฮ้ยไอ้เฟยไม่มีแต้มเลยอะ
พี่เหว่ง
อะไร
เมื่อใดที่ลมพัดแล้วไงต่อ
เหม็น
เมื่อใดที่ลมพัด
หนาวเหน็บ
เมื่อไรที่ลมพัด เย้ อะไรอะ
โอ้
ลมไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ห่าเอ้ย
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
วันนี้ทำอะไรมาบ้างครับพี่ตั้งแต่เช้าอ่ะ
อุจจาระครับสิ่งแรกที่ทำเหม็นมาก
อุจจาระบนเตียงเหรอพี่
ใช่ครับเป็นกลิ่นดอกไม้ หอม
ขอดมหน่อย
เฮ้ยเป็นคนหามจริงด้วย ช่องมึงแม่งสุดยอด โคตรแปลกเลย
คุยอะไรกันวะ
ชอบดมอะไรชอบดมอะไรนอกจากขี้พี่ชอบดมอะไร
ยาดม
เพราะอะไรครับ
กระปุกสีเขียว
เป็นกลิ่นสมุนไพร
กลิ่นไม้ กลิ่นไม้
กลิ่น คำว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับยอม ตื่น
โอเค เริ่มเลย
การ
ครับ
เข้าป่าเจอเสือหรือสิงโต
เจอแมว
โอ้ ยไปซะแล้
ยังไม่เริ่มเล่นเลย
ว
คำว่าแมว
เฮ้ย
ว่าไง
คำว่า
เฟย
แมว
ว่าไง
เจอคันแรกหรือพี่จอง
เจอพี่ดีกว่า
เอออ่ะ
ผมกับการเนี่ยเป็นอะไรกัน
เป็นเฟรนด์
พี่เหว่ง
อะไร
พี่กับพี่ตุ๊กเป็นอะไรกัน
เป็นผัว
พี่ตุ๊กเป็นอะไร
เป็นเมีย
แล้วจินเลยนี่เป็นอะไร
เป็นบุตร โอ้ยตื่นเต้นด้วย
ไป
ในสมองกูคิดเยอะมากเลยตอนนี้
รู้จักดาราเกาหลีบ้างไหม
รู้
ใคร
ใครบ้าง
บิ๊กแบง
โอเค
อ่ะก็กูถามมึง
ผมถามเลยรู้จักไหมจองกู
รู้จักไหม
รู้จัก
ใคร
ดารา
เล่นเรื่องอะไร
เคยเห็นหน้า
For King รู้จักพี่แหลมไหม
รู้
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรรู้ป่ะภาษาเกาหลี
ไม่รู้
จองจองเมียง
นั่นชื่อจริงๆเหรอ
ไหนขออีกรอบหนึ่ง
แหลมชื่อ
ขออีกรอบหนึ่ง
แหลมชื่อจองจองเมียน
เออ
นี่พูดแล้วป่ะ ตีพูดแล้วนะ
พูดเหรอ
พูดเหรอ
แต่แกพูดว่าจอง จริงๆ
ต้องตัดมาซูมแล้วขยี้จอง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 
จอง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 
จอง
เออกำลังจะพูดพี่จอง
ใช่
อ่ะตายตายซะ
พูด พูดอย่างเงี้ยจอง
พี่จองเนี่ยเขาเป็นอะไรกับ คันเร่ง
คันแลนคันแลน
เดี๋ยวมันเป็นคำนี้ตกใจ
คันแลน
ถ้าพี่จองถือกระปุกเซราวีขึ้นมาทาที่หัวไหล่ขวาของเขาไล่ไปถึงกระพุ้งน้อยของเขาเกิดอะไรกับกระพุ้งใหญ่ของเขา
อืม อืม ชุ่มชื้นพี่เหว่ง
ว่าไง
ในวัยสิบหกพี่เหว่งเรียนอะไรอยู่
เรียนเลข
เก่งไหมในห้องเรียนนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งไหม
สุดยอดสุด ผมคือ number two
เฮ้ยแล้ว number one คือใคร
เพื่อนผม ไอสัตว์ไอ้เพื่อนเหรอเฮ้ยไอเติ๊ดมันแซงกูแล้ว
แล้วตอนแรกเหมือนจะรู้ตอนแรกเหมือนจะรู้
เออรุดอ่ะพี่เติ๊ดคำว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ อ๋อน้อย
เฮ้ยมึงบ้างมึงจะได้แบบมีคะแนน
มันถึงอะไรฆ่าคนเหรอ
เออ
ผิวพี่เป็นยังไงบ้าง
ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นพี่เหว่งอันนี้อะไร
ขนลุก
อ๋ออันนี้อะไร
ขนคุด
อ๋อ
อันนี้อะไร
ถู
ถูแล้วทำไม
ลอก
ไม่กูทาแล้ว
ปกติทาไหม
ไม่ไม่ มันเลยทำให้แบบ
อืม
ผิวมันบอบบาง
อืม
ผิวมันบอบบาง
ไม่ได้
โอ๊ยเห็นไหมกูอยากให้คะแนนมึง
อ๋อนี่คือพี่ให้ผม
ใช่ครับ
อืมขอบคุณ
เฟย
ครับ
ที่บางใหญ่มีอะไรมีห้างป่ะ
มี
มีเปล่า
มี
บางใหญ่อ่ะ
มีถนน
อืม
อืม
ถนน
พี่ไปบ่อยไหม
ไปบ่อย
ไปที่ไหน
บางบัวทอง
อืมไปทำไม
ช้อปปิ้ง
อ่าไปช็อปแล้วซื้ออะไรบ้าง
กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า
ซื้อเยอะเลย
และครีมเซราวี
อืม
การล่ะ อันนี้อะไร
ขน
ขนทำไม ไม่เชื่อ ไม่น่าพูดจังเลยขนกุดขนคุดอะไรก็ไม่รู้
อ่ะสู้กันเอง อ่ะเป็นบทพิสูจน์ของมึงละ ใครชนะเสียช่อง
ใครชนะเสีย
เสียให้ใครอ่ะ
เสียให้ใคร
เสียกันเอง
ก็เป็นเจ้าตัวเองอยู่ดีมึงถามกูมาชอบตอบ
มึงกลัวผมร่วงบ้างไหม
ก็กลัวเดี๋ยวโล้น
กูกลัว
แต่ตอนนี้ผมผมหนาอยู่เหมือนกันนะ
ผมหนาผมมึงหนาไหม
ผมกลัวหนา
ผมหนาที่ไหนบ้าง
หลายที่
มีที่ไหนบ้าง
ดูไหม
ฮะ
ดูไหม
มึงอย่าเปิดตรงนี้นะ
ไม่ชอบขนตรงไหนไม่คำถามมันแปลกเลย
ไม่ชอบหนวดมึงอะ
อ๋อมันจะชกกันแล้วครับเนี่ย เฮ้ยมึงต้องการ
มีปัญหามีปัญหา
เอาอาวุธไหม
มีเหรอ
เฮ้ยกูตายแล้ว
มึงไปเล่นกับเขาทำไมเล่นกับกูเนี่ย
ทำไมตรงนี้มันน้อยกว่าตรงนี้วะ
นี่มึงเริ่มแตะอ่างกันแล้ว
กูเล็มไง
อ๋อเล็มยังเล็มเนี่ย
มึงจะจับทำไมเนี่ย
มันเริ่มมันเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กัน เริ่มเชื่อมโยงแล้ว มันฆ่ากันไม่ได้ว่ะคำว่าอะไรไอการไทยก่อนนะ
เชี่ย
ถูกรู้ได้ไงอะ
ยัง
ยังยังยัง
แขนเหรอ
อะไรนะ
แขนไม่ใช่
อุ้ยมองกล้องพูดดังๆ
แขนเหรอ
ถูกครับ
เฮ้ย
ของมึงคิดดีๆ
โหเยอะมากเลยนะ
เพราะอะไร
จริงๆถ้าถ้าถ้าคิดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
ก็ไม่มีอะไร
อะไรวะ หนวดเหรอ
พูดแบบเข้มๆแบบรอๆอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะจึ๊บ
หนวด
เออผิด
อ๋อบางอ๋อผม
บางใหญ่บางบัวทองบางนี่ผมมันบาง
อ๋อ
สะดุ้งกูเลยผมบางไอ้สัส เฮ้ย เขาจะไปเลยครับแชมป์
เสมอเหรอเสมอเหรอแชมป์แชมป์ถือแชมป์คู่เหรอ
เสมอเสมอ คือเขาเป็นแชมป์บ่อยไงผมเนี่ยเสมอเขาเนี่ยถือว่าแบบผมทำดีแล้ว
อ่า อ่า
อ่ะจบไปแล้วนะครับ
อะไรเอ้า
ทำไมซึมวะ
ทำไมไม่ไปต่อพี่
มันซึมลงผิวเหรอ
เสียดายอีกนิดเดียวคุณชนะคนเดียวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่อันนี้แม่งยากจริงว่ะถ้าเทียบกับคำต้องเชื่อมอ่ะ
ต้องเชื่อง่ายกว่า
เออต้องเชื่อมง่ายกว่าต้องเชื่อมต้องเชื่อมมันเร็ว
ง่ายกว่า ใช่เนอะแต่ง่าย
เน้นเน้นเร็วเน้นพูดไปเรื่อย
ใช่ง่ายกว่าแต่มันก็ไม่ได้ทำได้ดีเท่าไหร่
เฮ้ยก็ดีกว่านี้เยอะ
เอาเอานี่ไหมอันนี้ไหมเห็นมัน request ซาเลมไหม
แม่มดเหรอ ซาอ่าเออซาเลม
เออซาเลมดีกว่า
เขาบอกว่าเขาเขา
ไม่ผมชอบเล่นบอร์ดเกม
กูก็ชอบ
Werewolf เนี่ย
ซาเลมเนี่ย กูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
แยโด
ไม่เคยกลัวน้องๆบอกเลยผมกับพี่เติ๊ดเก่ง
ไม่แบบผมผมไม่เก่งครับ
ผมก็ไม่เก่ง
เอ้าพี่ก็มั่นใจไปสิ
เราต้องขิงเพื่อให้คนอื่น
แต่ว่าผมไม่เก่งไง
ให้คนอื่นด่าเรา
ไม่ใช่ให้คนอื่นเขาอยากมาสู้กับเราถ้าเราไม่ขิงอ่ะไม่มีใครอยากเล่นกับเราไง
อ๋อ ถ่อมตัวไม่ได้ไง
ถ่อมได้จะให้ถ่อมไหมล่ะเวถ่อมไหมล่ะอ่ะมึงลองเด็กกูถ่อมให้ดู
พี่เก่งมาก werewolf อะ
กูกระจอก
อะไรที่พี่เก่งบ้าง
ไม่มีในชีวิต
เออไม่เป็นไรนะ
อันนี้ไม่ใช่ถ่อมพี่
ไม่ต้องทาผิวกูซึมแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดาว
นี่ไงมันไม่ได้ไง
ไอ้เหี้ยเออเออว่ะ
อ่ะ
เพื่อสุขภาพผิวที่แข็งแรงไม่แห้งแตกลอกเป็นขุยนะครับไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนมาเสริมปราการผิวให้แข็งแรงด้วย CeraVe Moisturizing Lotion กันครับ
สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่วัตสัน Boots EVEANDBOY แล้วก็บิวเทรียมร้านขายยาและโรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปนะครับหรือจะช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันครับ <laughs> ไปแล้วนะครับวันนี้
ไม่คลิปติดตัดไปตั้งนานแล้ว
สวัสดีนะครับ ตอนไหนอะ
เทพลีลา เทพลีลา